โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิ มาไหลต่อครับ โอเคอยู่ J ได้อยู่10ได้อยู่ โอ้โห มันให้อยู่แล้วคูณ10อุ้ยเดี๋ยวคูณ10เรียบร้อยคุณผู้ชม
โอ้ยอุ้ยอุ้ยสวยเบียร์ เบียร์กับอีโต้โอเค เบียร์ไปอีก โอ้โห โอเค โอ้ม กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Big Win Slot นะครับ วันนี้เราก็จะมาใส่ทุนหนักทุนหนากับเกมที่มีชื่อว่า Emotion Riches ว่าสมบัติของ Emo นะ เป็นเกมที่ ไหลค่อนข้างที่จะเมามันนะทุกคน ถ้าได้ไหลนะ โอ้ วันนี้เราพกทุนมาที่ 30,000 นะ เราจะมา อุ้ยทุนหนา เอาสักเบ็ด200แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ รูปแบบเกมก็จะประมาณว่า เรียงชิดติดกันนะ จ่ายเรียงชิดติดกัน แล้วก็ re spin ไปเรื่อยนะ จนกว่าจะไม่มีตัวมาติดนะทุกคน โอเค ก็ง่ายๆเลย scatter 3ตัวนะ แต่ถ้าในฟรีอ่ะ มันจะสะสมตัวคูณให้เรานะทุกคน ก็คือมันจะพิเศษกว่าข้างนอกตรงที่ว่า ตัวคูณเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค เป็นเกมที่ เนี่ย Y มันจะแทน scatter ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ Y จะแทนตัวคูณ ข้างในมันก็จะแบบ ถ้าได้ติด Y อย่างนี้ใช่ป่ะ มันก็จะสะสมตัวคูณไปเรื่อยๆ โอ้โห แล้วถ้าแบบ พอคูณเยอะๆอ่ะ แล้วมันจ่ายทีอ่ะ ผมว่าเป็นหนึ่งในเกมดีนะ แต่ต้องได้จ่ายนะทุกคน แต่ถ้ามันไม่จ่ายก็ตัวใครตัวมันนะ เพราะว่า เกมเนี้ย ถ้าไม่จ่ายคือก็ เลวร้ายอ่ะ เป็นหนึ่งในเกมเลวร้ายเกมหนึ่งอ่ะ ที่แบบหลายๆคนไม่อยากมาลองอ่ะ บอกแค่นั้นแหละ จริงๆ โอเค อุ้ย สวย ได้อุนจินะทุกคน โอ้โห สวย อุ้ย เข้าฟรีไหม โอ้โห ไม่ไหลต่อนะ เสียดายนะทุกคน เอ้ย เอ้ย เอา ปั่นไปปั่นมาทุกคน เงิน โอ้ย สวย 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 เต็มแผงเต็มกระดานไปดิ คูณเท่าไหร่ คูณ10 ตูม 12,000 นะทุกคน โอเค นึกว่าจะโดนแล้วนะ คือตอนแรกอะเงินมันลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะ ผมก็นึกว่าจะแบบ โอ้โห มันเอาเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราได้แต่ตัวขี้นี่มันแบบ มัน ไม่ค่อยจ่ายไม่ค่อยแพงนะทุกคน ต้องเป็นแบบ โอ้โห ยิ่งถ้าจ่ายเป็นอีโมจินะ ผมบอกเลยว่า แสบซวง จ่ายลั่นจริง อีโมจิอ่ะ โอ้แต่ทรงเราไม่เห็นสักฟรีนะ ยังไม่เห็นสักฟรีนะทุกคน แบบฟรีเกมแบบไม่โผล่มาเลยอะ โอ้โห เอาหน่อยดิเพื่อน เอ้ย มาไหม อึ๊บ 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 โอ้ย โอเค ยังได้ลุ้นต่อ จ่ายเบียร์มานะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ฟรีแรก โอ้โห บนปุ๊บ มาปั๊บ คือก็รูปแบบเกมก็จะอย่างที่ผมอธิบายไว้ครับทุกคน คือ มันจะต่างจากข้างนอกตรงที่ว่า เห็นไหม เดี๋ยวมันจะเก็บตัวคูณนะ ก็คือถ้ามัน อุ้ย นี่ ปุ๊บ คูณ4เห็นไหม คูณ4ก็ยังอยู่ แล้วถ้าแบบช็อตช่วงท้ายๆคูณเยอะๆแล้วจ่าย เป็นอีโมชั่นนะ โอ้โห ผมบอกเลย บึ้มบั้ม เป็นหนึ่งในเกมที่สามารถบึ้มบั้มได้จริงๆนะ เกมนี้ โอ้โห แต่เก็บตัวคูณอย่างเดียวอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะไอ้น้องจ่ายหน่อยเถอะ กดข้ามโชว์ที โอ้โห ยังไม่มานะ เอาหน่อย โอ้ย นอนอ เพื่อน โอ้โห สมาลากาโต สมาลากาเต ทำไม โอ้ เนี่ย คือมันหวั <laughs> งพึ่งอะไรไม่ได้อะ จริงๆ คือถ้ามันจะไม่จ่ายมันก็อย่างเงี้ย แต่ถ้ามันได้จ่ายอะทุกคน ผมเคยเล่นเบ็ดน้อยๆ เบ็ด3อะ จ่ายผมมา 1,500 แบบ ผมลองเล่นไง กดเองดิ คือ โอ้โห ถ้าไม่จ่ายก็คือแบบ เลวร้ายไปเลยอะ เป็นหนึ่งในเกมที่แบบค่อนข้างที่จะเลวร้ายอะ โอ้ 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 มันเอาเรารัวๆเลยทุกคน ผมว่าเราเพิ่มเบ็ดหน่อยว่ะ เพิ่มเบ็ดเผื่อแบบจะมีอะไรดีขึ้นนะทุกคน สัก400ไป 4 4 16 โอเค ได้อยู่ ไปฮะ ก็คืออย่าให้มันได้จ่ายพออะทุกคน คือถ้ามันได้จ่ายบอกสลามาโป้สลามาป้าเลยอะ โว้ย หุยลุ้นฮะ มาไหม อึ๊บ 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 โอ้ย ยังได้ลุ้นระเบิดอยู่ มาไหม มาเหอะ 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 จะหมดแล้วเพื่อน โอ้ย โอเค โอเค ได้อยู่ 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 มา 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 เออ มันต้องอย่างนี้ดิ ให้มันได้อย่างงี้นะทุกคน โอเคฮะอุ้ยสวย อุ้ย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  อุ้ยเต็มแผงเต็มกระดาน คูณเยอะด้วยโอเค อุ้ม 12,000 ฮะโอเคโอเคโอเค ตอนนี้ตัวคูณเราก็เนี่ยเห็นว่าถ้ามันได้จ่ายอะทุกคน เนี่ยแล้วแบบ ถ้าคูณเราขึ้นไปสัก20อะ แล้วมันได้จ่ายอะโอ้โหผมบอกเลยว่าบึ้มบั้มขี้เอาหน่อย เอาแต่ขี้เนี่ยแหละไม่ต้องเอาอย่างอื่นละเพราะว่ามันแลมาดีกว่าเพื่อนเลย โอเคได้มี 4,400 นะ เอาหน่อย จ่ายแต่ขี้เนี่ยคือมันถูกนะ ก็คือตัวถูกจ่ายบ่อยก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคน โอเคอุ้ยแต่มันคะกันอย่างเงี้ยมันไม่แพงนะมันต้องเป็นแบบ ลายเดียวกันทั้งหมดนะแต่ไม่เป็นไรนะมาอีก 13,200 นะทุกคนโอเค ตอนนี้เราก็กำไรมาประมาณ 16,000 แล้วนะ ก็คือตอนเนี้ยถ้ามันได้จ่ายเป็นพวกอีโมจินะ หรือว่าอะไรแพงๆอ่ะ โอ้ผมบอกเลย มันแตก เอาหน่อยเพื่อนเต็มแผงเต็มกระดานสักทีดิ โอ้โห เอาหน่อย โอ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยสวยเบียร์ เบียร์กับอีโต้โอเค เบียร์ไปอีก โอ้โห โอเค โอ้มมาอีก 14,000 นะฮะ โอเคโอเคโอเค ตอนนี้กำไรเราก็เท่าตัวนะทุกคนก็คือสามารถเลิกได้เลยนะ เลิกได้เลิกนะทุกคน ผมว่าพอดีกว่าพอ โอเคนะสำหรับวันนี้นะเกมแปลก แหวกแนวเกมดีนะทุกคน อีโมจิ กำไรมาที่ประมาณเท่าตัวนะประมาณ 29,000 นะก็ 30,000 นะแต่ผมกดหยุดไม่ทันไง ก็เป็นเกมที่แนะนำนะเพราะว่ามันถ้าจังหวะมันจ่ายจริงๆอ่ะคือมันจ่ายโหดจริง แต่ถ้าไม่จ่ายก็ควรหนีนะทุกคนโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกดขอเกมเข้ามาได้นะว่าจะให้ไปใส่ทุนหนักทุนหนาในเกมไหนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย